CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch5 Shop สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 กับรายการ Catch5 IT มาพบกับผมกอล์ฟ Catch5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน IT สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน IT ใกล้ตัวครับกับวิธีการปิดไม่ให้คนอื่นแท็กชื่อเรานะครับในโพสต์หรือรูปบน Facebook ครับพอดีมีคนสอบถามมาครับเนี่ยท่าทางจะเนื้อหอมมากนะครับว่าเขาสอบถามว่าเขาต้องการคนอื่นมาแท็กเขานะครับใน Facebook ทำได้ไหมต้องบอกว่าทำได้ครับเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการปิดไม่ให้คนอื่นแท็กชื่อเรานะครับบน Facebook ได้ง่ายๆครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการปิดไม่ให้คนอื่นแท็กชื่อเราในโพสต์หรือรูปบน Facebook ได้ง่ายครับพี่ก๊อฟขอทำผ่าน iPad นะไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone นะครับหรือ Android นะครับก็สามารถเหมือนกันทำผ่านแอปนะครับกดเข้าไปที่ Facebook ครับ กดมาที่ Facebook นะครับให้มาที่มุมขวาด้านล่างครับมุมขวาด้านล่างคือเมนูนะครับเมนูก็คือในส่วนของ iPhone กับ iPad จะเหมือนกันมีที่หัวข้อเมนูนะในส่วนของตัว Android ก็คือกดไปที่หาหัวข้อในรูปโปรไฟล์นะครับกดไปตรงนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่การตั้งค่าครับการตั้งค่ามุมขวาด้านบนนะครับพี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะเล็กๆนิดนึงนะมุมขวาด้านบนตรงนี้นะพี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับแตะเข้าไปครับ เมื่อเราเข้ามานะครับให้เราเลื่อนลงมาหาหัวข้อคำว่าโปรไฟล์และการแท็กครับโปรไฟล์และการแท็กนะครับเลื่อนลงมาก่อนนะ นี่นะครับโปรไฟล์และการแท็กนะครับเนี่ยฮะโปรไฟล์และการแท็กนะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะโปรไฟล์และการแท็กนะครับแตะเข้าไปครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้เลื่อนลงมานะครับหาหัวข้อนี้ครับการแท็กและการกล่าวถึงโดยนัยครับการแท็กและการกล่าวถึงโดยนัยเห็นไหมการแท็กและการกล่าวถึงโดยนัยอันนี้คือการแท็กชื่อเรานะครับเริ่มต้นจะมี 3 หัวข้อหลักนะครับหัวข้อแรกครับที่เราต้องการเลยนะครับก็คือถ้าเราอนุญาตให้ทุกคนแท็กนะครับก็คือกดเปิดไว้เนี่ยอนุญาตให้ทุกคนแท็กคุณใช่ไหมเนี่ยตรงหัวข้อนี้นะครับถ้าเกิดปกติก็คือเราต้องการอนุญาตก็คือเรากดเปิดไปแต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการอนุญาตก็คือให้กดปิดครับกดปิดเลยนะครับกดปิดปุ๊บเนี่ยนะครับหากปิดการตั้งค่านี้จะมีบางคนเท่านั้นที่แท็กคุณได้เห็นไหมหากปิดการตั้งค่านี้จะมีบางคนเท่านั้นที่แท็กคุณได้นะครับอันนี้ก็คือเราตั้งค่าไว้ก่อนเลยก็คือเราปิดตรงนี้ไว้ต่อมาจะมี2หัวข้อครับที่เมื่อมีการแท็กเราแล้วนะครับใครจะเห็นได้บ้างนะครับหัวข้อแรกคือใครสามารถเห็นโพสต์ที่คุณถูกแท็กในโปรไฟล์คุณได้บ้างนะครับอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับอันนี้ครับกดเข้าไปเลยครับ เมื่อเรากดเข้ามานะเกิดมีใครมาแท็กเรานะครับเราก็เลือกเลยครับเราเป็นเฉพาะชั้นครับอันนี้ก็คือจะไม่มีคนเห็นเลยว่าชื่อเรานะครับอันนี้ก็คือเฉพาะชั้นเท่านั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมกดได้เลยนะครับก็บันทึกได้เลยหรือจะตั้งค่าให้เหมาะสมกับตามความเราต้องการก็คืออาจจะเป็นเฉพาะเพื่อนก็ได้นะครับเพื่อนของเพื่อนก็ได้เฉพาะชั้นเนี่ยหรือคนรู้จักแล้วแต่เราเลือกได้ตั้งค่าได้เลยนะครับกดบันทึกเรียบร้อยนะครับต่อมานะครับหัวข้อที่2เมื่อมีคนแท็กคุณในโพสต์คุณต้องการให้ใครเห็นโพสต์นั้นหากคนกลุ่มนั้นยังไม่สามารถเห็นโพสต์ได้นะครับเนี่ยฮะเพิ่มเติมนะนี่นะครับก็คือเพิ่มเติมอีกคือมีคนมาแท็กเราใครจะเห็นเราได้บ้างนะครับกดเข้าไปนะครับ ก็คืออันนี้เฉพาะเพื่อนนะครับอันนี้เห็นไหม จากนั้นก็คือกดเฉพาะชั้นครับกดเฉพาะชั้นนะครับกดแล้วกดบันทึกนะครับเพียงเท่านี้เองครับก็คือเราสามารถปิดไม่ให้คนอื่นแท็กชื่อเรานะครับให้ไม่ให้คนอื่นแท็กชื่อเราในโพสต์หรือรูปนะครับก็คือเมื่อแท็กมาจริงก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามันจะไม่เห็นในส่วนของคนอื่นจะเห็นชื่อโพสต์ของเราที่แท็กออกมานะครับอันนี้ก็คือเพื่อความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะครับเผื่อใครที่ต้องการเวลาไปเที่ยวก็จริงแต่ไม่ต้องการให้เขาแท็กชื่อเรานะครับไม่ให้คนอื่นเห็นว่าเราคือใครนะครับเพื่อจะไม่ต้องมาลิงก์ดูตามเราแอบมาตามติดตาม FC เรานะครับเราก็สามารถตั้งค่าแบบนี้ได้ครับนี่เป็นเทคนิคพื้นฐานสำหรับการใช้งาน Facebook นะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวยิ่งมากยิ่งขึ้นครับและนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้แต่ก่อนจะจากกันไปครับขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและอุปกรณ์ gadget ต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับหากใครสนใจนะครับสามารถไปดูรายละเอียดด้านล่างได้ครับก็คือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคำสั่งซื้อจะเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับทำให้ช่องนะครับผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก่อนจะจากกันไปครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปและที่สำคัญก็คือกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ